ไอสัตว์มึงก็คมไปเพื่อน
อุ้ย
ปิดเด้งยังไง
ไปแล้วไปแล้ว
ให้ทุกคนไปอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยได้ป่ะผมขอคนเดียวนะ
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย
อยากโดน
เว็บ
อยากโดน
เว็บไหนครับเว็บไหน
พูดอย่างนี้
อยากโดนกระทืบ
อยู่ในฐานให้หมดเลยกูขอสไนอยู่หน้าฐานคนเดียว ดัก
อุ้ย
โอ้ก็เล่นไปแต่สไนด์แหละน่ะเล่น
ยิงออกมา
มาดิ
ไปแต่สไนด์แหละ
มาดิมาดิมาหน้าฐานดีสไนอ่ะอยากเจออ่ะอยากหัวแตกอ่ะ
เหลือ15ไอ้เหี้ย
มาดิ
เนี่ย
ทำไมไม่มาอะครับ
โอ้ยเหี้ยตกไอ้สัส
ใครปาสโมกมาเนี่ย
โอ้ยเฮียฆ่าตัวตายผมไม่เล่นด้วยแหละ
ไอ้เอ้ยอยู่ข้างมึงไม่ยิงว่ะ
ไม่เล่นด้วยแล้ว
มึงจะมายิงกูทำไมเนี่ย
งอนอะไรอ่ะ
เฮ้ยยิงไม่โดนว่ะ
เฮ้ยกลางมีกลางมี
ยิงตั้งนาน
กระสุนหมด
ไอ้เอ้ยหัวมันก็ดูกระสุนบ้างดิกูยิงไม่โดนเลย ขอฮิวหน่อยละกัน
มีฮิวด้วยนะ
ใครมันปาระเบิดควันเข้าฐานทุกครั้งเลยเย็ดแม่
อุ้ยทนายอยากหัวแตกอ่ะเห็นทนายแล้วอยากโดนยิงหัวเลยอ่ะ
ไม่ตาย
ไม่ควันได้ไหม
เออโอ้ย
เม็ดเดียวพอมึงก็เม็ดเดียวพอ
ใครเล่นควันอ่ะ แลมโบ้วะไม่อยู่ดีอ่ะ
เล่นทนายบ้างดีกว่าขอเล่นทนายละกันตอนนี้ขอเล่นตัวทนายละกันขอแจกหน่อยละกัน ไม่อยากยิงใครละยิงเอาพอละ อุ้ย
นั่นน่ะ
ทำไมคุณทำไมเบาจังเลยอ่ะโดนผมนัดยิงผมไม่ตายอ่ะเออ
เอาเหรอเนี่ยอีกนัดไปอีกนัดไป
โอ้
อุ้ย
ก็อยากลองความแม่นดูเฉยๆอ่ะ
เอาละเพิ่มเลือดไม่ได้ผลหรอกได้ผลแค่ครั้งแรกนั่นแหละ
อุ้ยเฮียเลยเหลือหนึ่งอุ้ยเฮียโดนแก๊สตาย
อุ้ย
อุ้ยเตะแล้วโดน
ยิงจนคุ้มเลยกู
อยู่ไหนอ่ะ sniper อ่ะ มาวัดกันข้างบนเลยมา
เออ
โอ้
โอ้ยเฮีย
โยนระเบิดอยู่โยนระเบิดอยู่โยน
ก็แค่นั้นอ่ะ
โอ้
ระเบิดอยู่
โหปลาควันอย่างเงี้ยโอ้ยพี่เติ้ลอย่างเงี้ย
ก็อ่าน ก็แค่อ่าน
เอ้ยได้
ว่าพี่เติ้ลปลาควันแน่เลย
นี่บนกูเองบนเองไป
เฮ้ย ตัวใส
โอ้
เออ
โอ้โอ้ มาเสือกอะครับ
ต้อง
ถ้าไม่เสือกก็ยิงผมไม่ตาย
วัดใกล้ๆอย่างเดียว
อุ้ยเฮีย
ไอ้ข้างบนไม่ต้องขึ้นมานะผมอยู่คนเดียว แล้วใครจะ
เอาของแล้ว
พามัน ไอ้ข้างบนพี่มาข้างบนเลยอยากเอ้ย
ต้องเล่นไม่ต้อง
โอ้ยเฮีย
ไม่
เล่นเลย
หน้าลงมาเลย
ต้องสู้
โอ้เกินไป
โอ้
ขอ
เฮ้ย
ไอ้พี่เติ้ลทำอะไรอ่ะ
จะวัด
บุกฐานแล้วกระสุนหมด
ขอจะวัดสไนกัน
ไม่เปิดพกวะ
แหมสับเร็วนะเราอ่ะ
ไว้พี่เติ้ลก็ได้จะอยู่ข้างบนแหละ
โอ้โอ้เสือกเยอะเกิน
โอ้ไม่โดน
โดนยิง 8 ทิศ
เยอะเนาะ
โอ้
อะไรหรออะไรหรอ
ผมโดนยิง8 ทิศไม่งั้นพี่แตกตั้งนานละ
อะไรหรอ
ออกเกมเลย
อุ้ยเหี้ย LiPPER แลมโบกูออกเกมไปแล้ว
ตัวปลาควันมัน
เอาไอ้ตีนี่จะตายแล้วเออ
เฮ้ย
หลังมึงอะหลังมึงอะ
โอ้ยเฮียโอ้ยเฮีย
หลังมึงอะมันตายมันเจ็บ
โอ้เสือกเกินเสือกดีเกิน เลือดกูเหลือ6เลยใจเย็นดีเพื่อนเลย โอ้
อะไรเหรอไปรีเลือด
โอ้โหฝั่งนี้มีสี่เองอ่ะ
ก็เมื่อกี้ถ้าตกใจไงถ้าไม่ตกใจพี่ก็แตก ไปนานละ
อุ้ย
พอแค่นั้นพอ
นี่ไงนี่ไง
พอ
กูไม่ได้ยืนที่ตัวเลย
หน้ากากหมดก็เอาไม่อยู่
อะไรหรอ
<laughs> อุ้ยเหี้ย
โอ้พอ
โอ้ยยิงกู
อะไรขึ้นไปทำไม LiPPER
แค่นั้นพอแค่นั้นพอ
เมาเบิ้ลแล้วทุกคน
โอ้
อะไรหรออะไรหรอ
เฮ้ยระเบียงบ้านเราระเบียง
ก็ไม่ยิง
อยู่ไหนวะ
ก็เข้าหัวไม่ได้อะถ้าเก่งจริงก็ยิงเข้าหัวดิ
ตรงไหนอยู่ไหนวะ
ในอะไรหรอนายอยู่ไหนหรอนายอยู่ไหนหรอทำไม
อุ้ยเหี้ย โวยไม่เล่นด้วยแหละ
โอ้โดนบุกถ้าไม่บุกก็ไม่ตายอ่ะ
เฮ้ยสกอร์เข้าแล้วเฮ้ยอย่าแจกมากแบกไม่ไหว
อย่าแจกมากเลยนะ พีเตอร์เนี่ยอย่าแจกเขามาก
อุ้ยเหี้ยไม่น่าเลยกู
พอไม่ต้องพูด
เฮ้ยทีมกูสกอร์ไม่ติดลบหรอกเว้ยบอกให้
ไอ้เหี้ยกูตายเยอะยังวะ
ไปคิว
นี่ไง
แต่ได้ยินเหรอมึงได้ยินอีกเหรอ
กระโดดแม่งเลย
จะเลือดอ่ะ
เดี๋ยว
เฮ้ย
อุ้ยเหี้ยอยู่ข้างๆเลยโอ้โห
ลงไปข้างล่าง
หูฟังกู
กูไม่รู้กูจะยิงตัวไหนก่อนเลย
โอ้โหอย่ากูจะยิงตัวไหนเนี่ย
โอ้อ้าง
เออก็นี่อย่างยอบเลย
อุ้ยอุ้ยเหี้ย
ปืนอย่างแรง
นี่ไง
อยากเกิดใหม่วะ
เฮ้ยมัน
อยากเกินหน่อย
ดันบ้านมาแล้ว
ไม่ตายสักที
อุ้ยเหี้ยพี่เติ้ลหลอยเหี้ย
โอ้
อยากเกิดใหม่ไปเกิดใหม่ไป
ไม่เล่นด้วยแล้ว
โอ้
สามตัวมึงอะ
กลัวเหรอ
ไอ้เหี้ยตูด
กลัวเหรอ
ไอ้เหี้ยถ้าตายตูดอย่างดำอ่ะ
อะไรเหรอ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 
กลัวสไนไม่สู้เราแล้วก็กงมาลูดก็แค่กลัว
ไม่ต้องพูด
ถ้าไม่ใช่สไนก็ฆ่าไม่ได้ถ้าไม่ใช่สไนก็ฆ่าไม่ได้แค่นั้น้
อุ้ยตัวนี้เผาแล้วน่ะ ไอ ดินเอาเว้ย
โอ้ยเหี้ย
อุ้ยจะเป็นละ
โดนกันไหนวะ
ไอ้เหี้ยเอ้า
อะไรน่ะ อะไรล่ะ
อยู่8คนอ่ะอยู่8คนอ่ะ
อะไรไง อะไรอ่ะ
อยู่ตั้ง8คนอ่ะ
โอ้โห เล่นด้วยแล้ว
เฮ้ย
ไปไหนแล้วหรอ ไปไหนแล้วหรอคนเก่ง
นี่ไงอยู่นี่ไง
รีเลือดก่อนรีเลือดก่อน
แหมรีเลือดแหม พูดเหมือนได้
อืม
โอ้
ประกิต
อุ้ย
โอ้
ทีเดียวพอ
เหี้ย
พอ
เยอะเยอะเยอะจัดล่าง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 
พอ มาเลยมาสัก8คนน่ะข้างล่างอ่ะ
เนื้อ
มา2-3คนเอาไม่อยู่
โอ้
นั่งยิงด้วยนะประเด็น
โอ้ยเหี้ยสไนใจเย็นดิเพื่อน
ไอ้เหี้ยลูกหมดไอ้สัตว์เลย ยิงมันเออยิงมัน
ไปหมดไปหมด
ทำไมยิงมันไม่โดน
ไม่ตายวะเอาตายแล้วเนาะ
โอ้
พี่โก้พี่โก้
ข้างหลังพี่
ไม่ต้องพูด
โอ้ยหล่นไอ้เหี้ย
โอ้ยบนสอง
อะไร
โอ้
บนสอง
เหรอ
ก็อยากไปเกิดใหม่อ่ะพอดีรู้สึก
ไอ้เหี้ยหล่นโอ้
ก็ส่งคอให้แล้วอยากเกิดใหม่อ่ะ
ล่างสองตัว
โอ้ยเหี้ย
เอ้ย
นี่ไงโผล่มาโผล่มาไหม
ยิงไม่โดน
ไม่
นี่ไง
มา
เฮ้ยทีมกูทำงานหน่อยเอ้ย
โอ้ยเหี้ยตะไนอุ้ยเหี้ย เฮ้ยนำอยู่อะเฮ้ยนำอยู่นำอยู่
บนบ้านมาบนบ้านขอ
เฮ้ยพีเตอร์ลงล่างแล้วลงล่างแล้ว
โอ้พอ
โอ้โหสัตว์เอ้ย
พอ
อุ้ยเหี้ย
เนี่ยมันฟุกแล้วมันเอาใหญ่เลยเนี่ย
ไม่ได้ซื้อฝีมือล้วนๆโอ้
โอ้ย เปิดอันติดีกว่าทุกคน
ก็จะมาแม่นแต่กับกูคนอื่นมึงกูไม่เห็นมึงยิงโดนเลย
อุ้ยจะตายแล้วน่ะ
โอ้โหไอ้สัตว์มุมมันได้
โอ้
นี่ไง
โทษทีแตงโมแบก
เฮ้ยไม่ตาย
กูรีเลือดแล้วกูรีเลือดละ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเม็ดเดียวเลยเอาแตงโมไอ้สัตว์
เฮ้ย เฮ้ยมีคนอยู่ข้างบน
กูไม่ไหวแล้วนะ
นี่ไง
ไอซิ13
เออ
โอ้โหไอสัตว์มึงก็คมไปเพื่อน
อุ้ย
โอ้ยเหี้ยควยเลยกูเกิดมากูแตกเกิดมากูแตกให้กูได้เดินมั่งดิวะ
อุ้ยเฮีย
นี่ไง
โอ้
ลงมาเอกอะ
แตกมั่งไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ยตก
ก็แค่
โอ้โหตก
เกิด
ก็แค่หายกับพริบปุ๊บก็ตายเลยอ่ะ
สดจังวะขึ้นบ้านมา
เดี๋ยวผมจะฆ่าคุณบ้างก็แล้วกันเดี๋ยวผมฆ่าคุณบ้างก็แล้วกัน
แล้วกันหน่อยได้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 
โมโหละโมโหละมาข้างบนเนี่ยอยากเจออะ
แล้ว
ข้างบนใครเก่งขึ้นมาเลย
นี่ไงมาแล้วนี่
พอ
เดินมารับลูกกระสุนแทนมึงเนี่ย
ไง นี่ไงมาแล้วนี่ไง
ไม่ได้รับลูกกระสุนเขาเล็งไว้หมดละ
มึงตามนะมึงตาม
เฮ้ย
เขาคำนวณไว้หมดละ
เกือบหมดแผง
เขาดูแรงลมหมดละ เฮ้ยใจเย็นดีโอ้เอาสไนมาเลยเหรอ กลัวฆ่าไม่ได้เหรอ
โอ้ตกไอ้เหี้ยคือกำลังจะมีเป็นเอาเลยสัตว์
โอ้
โอ้โหตกบ่อยไปแล้วตกบ่อยไปแล้วไม่เล่นด้วยแล้ว
ไม่ได้ตกไม่ตกเมื่อกี้จะแตกแล้วไงก็ไปรีเลือดไงกลัวเราฆ่าได้
โรนินเจ็บแล้ว
เออเฮ้ยเฮีย
อะไรเหรอ
ไม่เล่นปืนนี้แล้ว
เอาไม่มาข้างบนแล้วเหรอ
ลูกกระสุนหมดไอ้
แตงโมไม่ยิงแต่
เหี้ย
อยู่ข้างบน โอ้เล่นทนาย นี่ไง
เอาอีกแล้วไอ้เหี้ยแตงโมใครวะ
อุ้ยเฮีย เฮ้ยหมันไส้ทนายแล้ว
เฮ้ยลูกกระสุนมันหมดเลย โอ้ยไม่มีใครมาข้างบน
ยิงไม่โดนเลยกูเล่นไม่เป็นเลยปืนคู่เล่นแต่สไนชิบหาย
ไม่มีใครมาข้างบนเลยอ่ะหัวแตกมากเออ
เฮ้ยมีคนขึ้นไปข้างบนแล้ว
โอ้
อุ้ยเฮียโอ้โหข้างบนว่ะ
ย
โอ้ย เอาปืนโปมาแล้ว
ไปไหนที
โอ้ยิงกูอยู่ข้างหลังไอ้ LiPPER
เปิดโปรแล้วใช้ปืนนี้ละ
โอ้ย
นี่ไงเปิดโปรละ
โอ้ฟุกเอ้ยมันยิงกูอยู่ไหนอีกเนี่ย
โอ้
ไปบ้านน้อง
อยู่เฉยๆกูก็ล่วง
เพื่อ เฮ้ยนำอยู่อ่ะโอ้นำอยู่เยอะเลยชนะแล้ว
โอ้โห LiPPER ลอยกู
เดินเล่นก็ชนะแล้วมั้ง
โอ้โหมีแต่คนเล่นข้างในอ่ะ
ข้างบนยังไม่ตายเหรอ
เนี่ยเดินเล่นก็ชนะแล้ว
ไอโดนยิงยังไม่ตายเหรอข้างบนอะ
โอ้จะเดินเล่นไปแตกกันแล้วกัน
อุ้ยมาไงอ่ะโอ้โห
โอ้แม่งเอ้ยทีมมันจะไปกินงานแล้วทีมกูทำไมไม่มีใครยิงช่วยกูเลยวะ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยอีกทีมหนึ่งมันก็ยิงช่วยกันอีกทีมกูเลยไปคนละทิศคนละทางไงตอนนี้
ตายช่วยกันพี่ตายช่วยกัน
มาสายแล้วระวัง ไปแล้ว
เย้
โอ้โหชนะเฉยเลย
โอ้
ทำไมทีมเราดูตายเยอะแต่เราชนะวะ
ย